สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่งาน ASRock นะฮะ ASRock Media Gathering 2013 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาสะดุดตากับเจ้าเคส CM Storm Scout 2 นะครับ ซึ่งปกติแล้วจะมีสีดำกับสีขาวและสีเทา สีขาวกำลังจะเอาเข้ามาขายในประเทศไทย นี่ฮะเคส ตัวเคสจะเป็นสีแดงนะครับพ่นหมดเลยพ่นแดงหมดเลย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> มีขาว ไม่พอดีตัวนี้เป็นตัวทำพิเศษขึ้นมาครับพ่นสีแดง โดยใช้สีเดียวกับสีรถยนต์นะฮะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่างๆฮะ เรามาดูด้านหน้าฮะ ด้านหน้านี้ก็สีแดงหมดเลย จะมีในช่องของ พัดลม เฮ้ยอะไร พัดลมสามารถติดตั้งเพิ่มได้ ติดตั้งพัดลมได้ไหมครับ ข้างหน้าใส่ได้ 2 ตัวนะครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ใส่มานะครับ นี่ครับไดเบก็ส่วนของช่อง DVD ที่มี 3 ช่องก็1 2 3 มีโลโก้ครับ CM Storm อยู่ครับ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ แกะออกนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ ไม่เกี่ยว <laughs> แต่เราอยู่ในงาน ASRock นะเราบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็จะมี นี่ครับที่เปิดปิดเป็นระบบสัมผัสนะครับ ครับผมเป็นระบบสัมผัสครับ สัมผัสเพื่อดันขึ้น นี่ฮะข้างหน้าก็จะมีในส่วนของช่องต่อ หูฟังและไมค์แล้วก็ USB 3.0 2 ช่องและ 2.0 2 ช่องนะครับ
ที่จับแข็งแรงไหมครับ
ที่จับเป็นยางพี่มัน <laughs> ได้อยู่ ข้างบนครับก็มี <laughs> จับอยู่2มือจับอยู่2มือ ข้างบนมีโลโก้นะฮะ CM Storm อยู่ เขียนอยู่มองเห็นไหมครับมองเห็นไหมฮะ แล้วก็มีในส่วนของ3ปุ่ม3ปุ่มหลักมีปุ่ม reset เอามาก็มาอีกทีปุ่ม reset ปุ่มเปิดปิดแล้วก็เปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟพัดลมข้างหลังตอนนี้ไม่เห็นแล้วเพราะว่าเขาถอดปลั๊กไปแล้ว นะครับแป๊บนึงเหนื่อยฮะเรามาดูในส่วนของด้านบนกันดีกว่าด้านบนก็จะมีในส่วนของช่องระบายอากาศขึ้นดิแพนไม่ได้อะ นี่ฮะช่องระบายอากาศของเคส ในการดูดลมขึ้น อันนี้เจ้าของ CM เขาเคืองป่ะครับตัวนี้แถมพัดลมไหมด้านบน
ไม่แถมครับ อันนี้มาใส่เพิ่ม
เอามาใส่เพิ่มนะครับเป็นพัดลม2ตัวนะครับ
ครับด้านหลัง
นี่ระบายอากาศออก ซิงค์นี่จะเป็นของ Cooler Master 412 Slim ก็ เว็บไซต์เรารีวิวไปแล้วเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า หนักเหมือนกันนะเนี่ย ด้านหลังก็แน่นอนครับที่ใส่ช่อง power supply แล้วก็ในส่วนของช่อง PCI มีกี่สล็อต 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ช่องด้วยกัน เหนื่อยมากเลย มีในส่วนของพัดลม เป่าออก 12 เซน1ตัว ตัวนี้แถมใช่ไหมครับ
แถมครับ
เป็นสีด้วยใช่ไหมครับ
เป็นสีครับ
สีอะไรครับ
สีแดงครับ
สีแดง เรามาดูในส่วนของช่องการติดตั้ง โอ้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  <laughs> ด้านในครับก็มีในส่วนของการติดตั้งพัดลมได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนี้ power supply ตัวใหญ่ก็คงโดนปิดไปหนึ่งช่อง ช่องติดตั้งในส่วนของ hard disk ก็จะมีอันนี้ดึงออกใช่ไหมครับ ดึงออกไปหมดเลย เหลืออันเดียว มีกี่ช่องเรามานับกันในส่วนของ hard disk ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 7 ช่องด้วยกัน ในส่วนของด้านบนในการล็อก 5.25 มีอยู่ 3 ช่อง จะไม่ใช้น็อต จะใช้ตัวล็อกนี่เป็นคลิปล็อกเอานะฮะ ก็นี่ครับ เด่นๆก็คือเรื่องสี เพราะว่าตัวนี้ทำมาพิเศษจากต่างประเทศครับ ประเทศอะไรฮะ ไต้หวันครับ มาจากไต้หวันนะฮะ
มีขายไหม
มีขายไหมครับ มีขายไหม
สีนี้ไม่มีครับ
สีนี้ไม่มีขายครับ เพราะว่าทำขึ้นเองนะฮะ มีตัวเดียวในโลกว่าได้
เปล่าครับมีหลายตัวครับ
มีตัวเดียวในไทยไหมมีตัวเดียวในไทยอ่ะคุยได้เว้ยคุยได้แล้วมีตัวเดียวในไทย และนี่ที่ผมชอบในส่วนของด้านล่างเกือบลืมไปเลย นี่ขาวางของเขาแบบสวยงามเลยทีเดียว
ใครจะดูวะ
ใครจะดู มันวางมันสวยไง มันวางมันสวยไง นี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่ะช่องของ power supply มีการถอดตัวกรองได้ด้วย
มี drop test ไหมครับ
ตอบเทสมีครับ มีครับ เอาระดับเอวนะครับ <laughs> โอเค และนี่ก็คือรวมๆของเคสตัวนี้ฮะ กับ CM Storm อะไรนะ
Scout 2
CM Storm Scout 2 เจอกันครับ ไปแล้ว กลับ